อ ยังบ่เบิ่งดีๆเด้อ เอาเอาแล้วครับเอาแล้วครับ
โอ้ย
อู้
โอ้เดี๋ยววะ
ตอนนี้มิมได้เอาต้นร้อยแม่แล้ว กี่แม่ครับ สี่ห้าแม่แล้วนะครับนับไปเลยครับวันนี้ครับ
ไว้
อู้ ไปหน่อย ไปแล้วครับต้นร้อยแม่
กินกับต้นเหรอ
เออแม่นครับเดี๋ยวผมจัดให้ครับ
ต้นหูก็บวมครับ
ต้นร้อยแม่น่าจะได้สักสิบแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ไปเบิ่งดู เอาควันใส่เด้อห้างนี่ เอาบ่อใส่ก็ได้ ตามใจ ผมอยู่ไกลๆเด้อผมอ่ะ เอาแล้วครับ มีบ่ครับ
บ่ครับ
บ่มีเลยดิ
ดูครับดูผมครับ ไม่มีอะไรเลยครับ
เห็นป่าราบเลยเห็นป่าราบ เราเล่นวิ่งกันป่าราบ
รอ
อย่างนี้สิ
รอด้วย รอด้วย โอ้ไม่รอผมเลย ปัดตัว